กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้พอเที่ยงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขครับคุณพ่อแดงเนาะครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมาอู้ยครับผมสามเก้าสองเข่าสามตัวแบบตรงๆเลยบ่าวแอมเพิ่นมาเอาตามจริงบ่าวแอมเพิ่นก็ส่วนพอเที่ยงอยู่ดอกครับเป็นโค้งสุดท้ายแต่ว่าพอเที่ยงเกิดบ่สบายครับผมแบบว่าเสียงแหบไปเรื่อยมากก็เว้าบ่ได้จังซี่นะครับผมท่านผู้ชมก็เลยบ่บ่มาน้ำน้ำน้องครับผมปรากฏว่าบ่ได้มาแต่ว่าบ่าวแอมเอาไปเข่าสามเก้าสองพ่อแดงว่าไปนั่งเอาผีภาษาว่าซั่น อู้ยผีอีหยังมาเฮียนคักแท้เนาะครับผมเนาะบอกสามตัวตรงๆเลย งวดนี้ บ่าวแอมก็ส่วนอีกอยู่ในเมื่อวานนี่แต่ว่าบ่ได้เดินทางมาครับผมเพราะว่าร่างกายบ่ทันแข็งแรงมื้อนี้ได้ยินข่าวว่า พ่อแดงเพิ่นปล่อยเลขอีกแล้วก็เลยต้องมาติดตามเอาไปบอกพี่ตอนน้องเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปฟังน้ำกันครับว่าตัวเลขสิเป็นตัวใด เรื่องราวสิเป็นจังใดเดี๋ยวพอเที่ยงใจพี่ให้น้องไปฟังชัดๆจากปากคุณพ่อแดงเนาะครับผมเนาะผู้นั่งถ่ายอยู่ห่มบักขามผมครับผมไปครับบ่หลายอย่าห่างไปฟังชัดๆจากปากพ่อแดงพร้อมๆกันเลยครับผมต่อก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับผม
<coughs> โอ้ยกราบขอโทษขออภัยเนาะครับท่านผู้ชมเสียงก็ยังพอได้มาเต็มที่อยู่ครับแต่ว่ารู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้วก็เลยฝากมาติดตามไปบอกพี่ตอนน้องเนาะครับผมเนาะเพื่อท่านใดสิอยากหาเก็บสลากกินแบ่งเก็บไว้ งวดที่ผ่านมามันเป็นจังไดก็พ่อแดงบอกสู่ฟังแน่
อันผมไปนั่งอยู่อันบัดครับ นั่ง
ไปนั่ง
อยู่ป่าพี่ภาษาผีข้อขาด
ผีข้อขาด
ครับ ไปนั่งอยู่หลุมเพิ่นละ
อยู่วัด อุ้ย
ไปนั่งสมาธิ
โว้ยบอกมาคนหัวลูกเลยเป็นตะยาน
อันนั่งสมาธิขอเพิ่น
อุ้ย
เพิ่นก็เลยว่าเอ้าว่าซั่น จังไหนว่าซั่นผีข้อขาดข้อขาดมันคือสีมาเบาได้ผมก็เลยว่าจั่งซี้
เออก็จะสิถามอยู่
อัน บาดนี้หัวเพิ่นลอยมา
โอ้
มาบอกบาด
แบบว่าขึ้นมาที่แรกมีแต่ตัว
ครับ หัวบ่มี
มานั่งนะพ่อแดงนั่น
ครับ
โอ้ย
นั่งโจโคเลยเฮี้ยงห่างกันเลยล่ะก็ผม
พ่อพ่อแดงไปขอบัดนี้หัวลอยมาเลย
หัวลอยมา
โอ
บาด้นี้ เพิ่นก็ว่าจำเอาว่าซั่น
เพิ่นว่า
ครับ จำไม่แม่นเด้อว่าซั่น บาดนี้ผมนั่งไปเพิ่นไห้นอก
ครับ
ไห้มาแล้วบาดนี้ปู่เพิ่นก็นั่งสมาธิอยู่เทิงวัด
โอ้ปูนั่นอยู่ทั้งวัดอีก
ครับ เพิ่นก็มาถามผม
ครับ
ว่าได้คือกันบ่กับเพิ่น
เออ
บาดนี้ของผมกับของปู่เข้ากัน
ตรงกันเป๊ะเลย
ครับ
ตัวไหนก่องวดที่ผ่านมา
อันสาม สามเก้าสองครับ
สามเก้าสอง
ครับ
โอ้แบบว่าพ่อแดงไปไปนั่งไปนั่งกันนั่นขอกับผีตายโหงข้อขาดนี่กะเพิ่นก็บอกสามเก้าสอง
ครับ ครับ
ปูนั่นก็ว่าได้สามเก้าสองคือกัน
ปู ปูเพิ่นกับมาผมออกมาเนาะ
ครับ
บาดนี้ปูเพิ่นถามมาได้ตัวไหนผมก็เลยว่าสามเก้าสอง บาดนี้ ปู่ดิ ปู่ก็ได้คือกันสามเก้าสอง
โอ้ ปูสิบ่ขนหัวลูกคนบ่แนวนี่
เข้ากัน เราอันจนบ่ปากคนเดียว
เฮ้
ปู่จนบ่ปากคนเดียว
โอ้ปูจมบ่ปาก
ครับ
อื
เจ้าคือกล้าปู่ถามผม
ม โอ้คัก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 ครับผล
บาดนี้ปู่เพิ่นก็เลยได้มาตัวเดียวกันกับผมบาดนี้
โอ
ของเพิ่น้นั่งทำบาตรเนาะครับ
ครับ
ผมออกมาเพิ่นก็ถามมาอะไรตัวไหนผมว่าสามเก้าสอง
ครับเอาวันนี้ตอนนั้นมันออกไปแล้วเนาะ
ครับ
พอเที่ยงบ่ได้มันติดตามอีหลีครับท่านผู้ชมขอกราบขอโทษขออภัยเพราะว่าบ่สบายอีหลีคือมื้อนี้ก็ยังยังเสียงยังบ่บ่เต็มอยู่เนาะ งวดนี้เด้ไปนั่งเอาบ่หรือว่าเป็นความฝัน
งวดนี้ อัน ผมเนี่ยบอกให้ฟังคักๆเนาะ
ครับ
อัน ยังอันพระเจ้าในหลวงเฮานี่นะ
โอ้
ผมไปฟังดาวก็เพิ่น เห็นอันเด็กอยู่สนองเพิ่น
โอ้
อันสี่หก
เห็นเลข
อยู่ในสนองตัวบักใหญ่เลยล่ะอยู่แดงจึงครึ่งพุ่นน่ะ
โอ้ ตัวแดงขึ้นเลยบ่
ครับแดงจึงครึ่งเลย
โอ้คล้ายๆว่าเพิ่นไปเสด็จไปเมืองลาว
ครับ
พ่อแดงก็เลยได้ติดตามขบวนเสด็จไป
ครับ
โอ้
ผมกราบเพิ่น
ครับ
กราบ ก้มกราบเพิ่นไปแนมไปเห็นเด็กอยู่ตีนเพิ่นอยู่สนองเพิ่นนั่น
อื ม
สี่หก
สี่หก
ครับตัวแดงจึงครึ่งเลย
ตัวแดงจึงคืงเลย
ตัวบักใหญ่ซ้ำ
โอ้ คักครับผม คักคักคัก เป็นเลขมหามงคลเพราะว่าอยู่น้ำ พ่อหลวงล่อเก้าเนาะครับผมเนาะกะ กันเว่ากราบถึงอีดีกามันอยู่ในใจดวงในอยู่ในดวงใจของคนไทยหลายๆคนอยู่เนาะพ่อแดงเนาะ
ครับ ครับ
ถึงเพิ่นจะสวรรคตไปแล้วก็จริงอยู่แต่ว่าเฮาก็ยังนึกถึงเพิ่นคือเก่า
ครับ
ก็จะมีการฝันเห็นเพิ่นบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นอยู่ในดวงใจของคนไทยอยู่แล้วกันอันล่อเก่านี่
อัน เพิ่นเอาบุญไหมผมบ่ว่าซั่นดอก
โอ
จังเลย้ ก้มกราบไปจะเห็นอันเด็กตัวตัวแดงจึงครึ่ง้
โอ
สี่หก
สี่หกตัวเดียวเลย
ครับ
บ่เห็นสามตัวตัว
บ่ครับ
อ้าววันนี้สิถามในเรื่องเล่า ได้ไปนั่งอีกระบ่อยู่อยู่อันผีภาษาวัด
ยังอยู่ครับ
ยังบ่ได้ไปบ่
ไปวันอาทิตย์นี่แหละครับ
โอ้สิไปวันอาทิตย์
ครับ
โอ้ วันอาทิตย์มื้อนี้วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกสี่มื้อครับผม ผู้ใดอยากได้เลขผีหัวขาดกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับผมพ่อแดงสิพาไปนั่งเอาโย
ปาพี่ภาษา
ผีประสานั่งเอากับผีหัวขาด ครับผมแต่ว่าเอาตัวนี้ก็ไปล่องไปล่องไปเสี่ยงโชคเบิ้งเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
มันก็มีทั้งเลขบนเลขล่างแม่นบ่ล่ะเนาะสามตัวบนสองตัวล่างจังซี่อาจจะมาคู่กันเลยก็ได้ครับผมสี่หกนี่เป็นถือว่าเป็นเลขมงคลครับผมเพราะว่าเป็นเลขอันพระเจ้าอยู่หัวลอกเก้าที่พ่อแดงเพิ่นติดตามเสด็จไปเมืองลาวเพิ่นก้มกราบปรากฏว่าเห็นตัวเลขอยู่สนองของ
ครับ
ของพระเจ้าอยู่หัวลอกเก้าครับผมตัวแดงชื่อคืงสี่หกแต่ว่า หกกับเก้าตัวเดียวกันได้เนาะพ่อแดงเนาะ
ครับ
อย่าลืมได้เนาะกันกันสี่หกตรงสี่เก้าน้ำได้แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับผม
อืมครับผมสี่หกสี่เก้าพร้อมกลับหัวขึ้นหัวลงไปแล้วก็กลับมานํครับผมสี่หกหกสี่สี่เก้าเก้าสี่บ่หลายตัวหรอกครับผมสามตัว แตกเป็นแสนเป็นล้านจังถาเอาวันอาทิตย์ครับผมเนาะ ไปแน่นอนเนี่ยว่าวันอาทิตย์นี่
ครับผม ไปแน่นอนเลย
โอ้ แสดงว่าไปขึ้นวันอาทิตย์หรือไปขึ้นวันเสาร์
ผมสิไปขึ้นวันเสาร์วันอาทิตย์
อ๋อไปขึ้นวันเสาร์
อาจารย์เพิ่นสิมาเอา
อ๋อวันวันอาทิตย์จะให้พวกผมมา
ครับผม
โอ้
คือว่าผมไปเอาวันเสาร์
โอ้เอา ครับ
วันอาทิตย์ตรงมา
อ๋อโอเค
เพราะว่าเอาไปโดนบ่ได้
ครับ
คือว่าเฮาสิฝันไปแนวใหม่อีก
ย่านมันไปถึงขันอันไปฝันเอาไหมพอดีบ่จื้ออันเก่าที่ไปเอา
ครับ
อ๋อเอาเอาเอา
แต่ว่าผมไปเอาวันเสาร์วันอาทิตย์ให้มา
เออโอเคโอเค
เพราะว่าผมไปนั่งวันเสาร์แม่นบ่ล่ะ
ครับ
วันอาทิตย์มามัน ให้กันบ่
เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเด้อครับผมท่านผู้ชมเนี่ยลืมโชว์ตัวเลขให้เบิ่งจ้ะละครับผมสามเก้าสองเนาะ สามเก้าสองวันที่ผ่านมานี่ครับผมเดี๋ยวพ่อแดง สามเก้าสองเป็นโค้งชุดท้ายพอเที่ยงไม่ได้มาเอาดอกครับบาวแอมมาเอาเพิ่นส่วนอยู่น้องนุ่งกับส่วนอยู่แต่ว่าพอเที่ยง เกิดบ่สำบายครับผมกลับมาจากนาคน้อยเสียงบ่มีเลยเว้าบ่ออกเลยก็เลยบอกว่าให้น้องมาซะว่าซั่นปรากฏว่าเขาสามเก้าสองเนาะ นี่ครับผมของงวดนี้ ให้พ่อแดงยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอยเบื้องแน่เพื่อท่านใดอยากไปเก็บ หาสลากกินแบ่งเก็บไว้เนาะครับผมเนาะนี่ครับผม สี่หกตัวเดียวแขนแขนเข่งเข่งเลยครับผม เอาไปพิจารณาเบื้องเด้อครับผมแต่พอเที่ยงก็จะย้ำอยู่ตลอดครับผมว่าหกกับเก้านี่เป็นเลขตัวเดียวชุดเดียวกัน ถ้าซื้อสี่หกหกสี่ให้ซื้อสี่เก้าเก้าสี่ไว้น้ำแน่ เพราะว่ามีน้ำซ้ำน้ำคำว่าในหลวงเพิ่นกะรัชกาลที่เก้า อาจจะเป็นสี่เก้าน้ำก็เป็นไปได้เนาะครับผมเนาะเอ้า ว่าสิซื้อสี่หกสี่เก้าก็สร้างให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมมาตรงๆจังๆเนาะได้มีเงินมีคำกันสมบูรณ์ทุกคน บ่ได้เป็นแสนก็สิได้ยุดหลักหมื่นก็โอ้ถือว่าใครเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ หลักแสนหลักล้านเขาจังแปลเลขสามตัวอ่ะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยค้าซอยขายสีเผิงน้องสร้างผู้ใดได้ไปขายของดีดีครับผมท่านใดอยากได้เอาไปซอยค้าซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผมขอบคุณพ่อแดงครับ
ครับผม
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพ่อเทืองเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับผมนะ
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา